แสงสีทองอำพระยามสนธยาอาบไลตึกระฟ้าใจกลางมหานครกรุงเทพ สาดเงาทอดยาวผ่านกระจกสูงจดเพดานของเพนท์เฮาส์สุดหรูบนชั้นสูงสุดรุณีวรกุลในวัย ห้าสิบห้า ปี ยืนทอดสายตามองเส้นขอบฟ้าที่ค่อยไล่เปลี่ยนสีจากสีส้มเป็นสีม่วงเข้ม และที่สุดก็ดำสนิท ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยแสงไฟและยิบระยับระยับนับล้านดวง ดุจอัญมณีที่โปรยปรายลงบนพื้นกำมะหยี่สีดำ เสียงจอแจของเมืองหลวงแว่วมาแต่ไกล แต่ภายในห้องชุดแห่งนี้กลับเงียบสงัด จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองบนโต๊ะทำงานไม้สักขนาดใหญ่ถ้วยรางวัล สุดยอดผู้บริหารหญิงแห่งปี ที่เพิ่งได้รับมาเมื่อบ่ายยังคงเปล่งประกาย มันคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ คือผลลัพธ์ของการทำงานหนักมาตลอดชีวิต คือสิ่งที่ยืนยันว่า Aura Group ที่เธอและสามีผู้ล่วงลับรวมกันก่อร่างสร้างมานั้น ยืนหยัดอย่างมั่นคงในวงการอสังหาริมทรัพย์ แต่แปลก ความสำเร็จเหล่านี้ กลับไม่อาจขับไล่ความอ้างว้างที่เกาะกุมหัวใจเธอมานานหลายปีได้เลย ห้าปีแล้วที่วิทย์สามีสุดที่รักจากไปยังไม่มีวันกลับ ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันงดงาม และอาณาจักรธุรกิจที่เธอต้องแบกรับไว้เพียงลำพัง ลูกสาวคนเดียว พลอย ก็ไปศึกษาต่อไกลถึงอังกฤษ ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการโอบกอด กลับเหลือเพียงความเงียบและพื้นที่อันกว้างใหญ่ของเพนท์เฮาส์ที่ดูจะใหญ่เกินไปเสมอ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ปลุกเธอจากภวังค์ชื่อพลอย ปรากฏบนหน้าจอ รุณีรีบกดรับ รอยยิ้มบางร่างปรากฏขึ้นใบหน้า พลอย เป็นไงบ้างลูกเรียนหนักไหม สบายดีคะแม่ทั้งนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วแม่ล่ะคะ ประชุมบอร์ดเป็นไงบ้าง เสียงสดใสสัตว์แต่เจือความห่างเหินเล็กน้อยดังมาจากปลายสาย เรียบร้อยดีจ้ะไม่มีอะไรน่าห่วง รุณีตอบพยายามปรับน้ำเสียงให้ดูเข้มแข็ง ดูแลตัวเองดีนะลูก อย่าหักโหมละ บทสนทนาสั้นๆจบลงด้วยคำอวยพรและความห่วงใยตามประสาแม่ลูก แต่เมื่อวางสายความเงียบก็วนกลับมาอีกครั้ง อรุณีถอนหายใจยาว มองภาพถ่ายคู่กับวิทย์ที่วางอยู่บนโต๊ะข้างโซฟา เธอเหงาเหลือเกิน แกจะจมอยู่กับความหลังไปถึงเมื่อไหร่กันอรุณี นวลปรางเพื่อนสนิทที่คบกันมาตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัย เอ่ยขึ้นในงานเลี้ยงรุ่นเมื่อสุดสัปดาห์ก่อน วิทย์เข้าไปสบายแล้ว แกก็ต้องเดินหน้าต่อสิ เปิดใจหาใครใหม่ๆบ้าง พูดเป็นเล่นหน้า ปูนนี้แล้วใครเขาจะมอง อรุณีหัวเราะกลบเกลื่อน อย่าดูถูกตัวเอง แกยังสวย ยังสง่า ยังเก่งกาจขนาดนี้ ทำไมจะไม่มีใครมอง นวลปรางหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เดี๋ยวนี้เขามีแอปหาคู่เยอะแยะ ปลอดภัยด้วยนะแกลอง Soul Connect สิ เพื่อนฉันได้สามีวิศวกรหล่อรวยจากแอปนี้แหละ อรุณีมองแอปพลิเคชันสีชมพูหวานแหวไว้มือเพื่อน ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความเขินอาย ความกลัว และความหวังเล็กๆที่ซ่อนอยู่ลึกคืนนั้น อรุณีนอนไม่หลับ เธอพลิกตัวไปมา ความคิดเรื่องแอปหาคู่ยังวนเวียนอยู่ในหัว เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาลังเลอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจกดดาวน์โหลด Soul Connect ด้วยหัวใจที่เต้นระรัว การสร้างโปรไฟล์เป็นเรื่องน่าประหม่าที่สุด เธอเลือกรูปที่พลอยเคยถ่ายให้เมื่อปีที่แล้ว เป็นรูปที่เธอยิ้มกว้าง ดูผ่อนคลายที่สุด เขียนแนะนำตัวสั้นๆว่า นักธุรกิจหญิงโสดรักความสงบมองหาเพื่อนคุยที่เข้าใจและจริงใจ เธออ่านทวนแล้วทวนอีก รู้สึกเหมือนกำลังประกาศขายตัวเองอย่างไรอย่างนั้น สองวันแรกผ่านไปอย่างเงียบกริบ มีเพียงโปรไฟล์แปลกแตนและข้อความทักทายหวนชื่นที่เธอไม่สนใจจะตอบกลับ อรุณีเริ่มถอดใจ คิดว่านวลปรางพูดเกินจริง แต่ในคืนวันที่สามขณะที่เธอกำลังจะปิดแอป ข้อความหนึ่งก็เด้งขึ้นมา สวัสดีครับคุณอรุณี ผมวินนะครับ เห็นโปรไฟล์คุณแล้วรู้สึกประทับใจมาก ยินดีที่ได้รู้จักครับ อรุณีคลิกเข้าไปดูโปรไฟล์วิน รูปที่ปรากฏคือชายหนุ่มลูกครึ่งไทยอเมริกัน หน้าตาหล่อเหลาคมคาย ดวงตาดูอบอุ่นและฉลาด เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสบาย ยืนอยู่ริมทะเล และหน้ามีรอยยิ้มบางๆ ที่ทำให้โลกสดใส ข้อมูลในโปรไฟล์ระบุว่าเขาอายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นวิศวกรโยธาทำงานกับบริษัทน้ำมันข้ามชาติ ปัจจุบันประจำอยู่ที่แท่นขุดเจาะกลางทะเลในตะวันออกกลาง สถานะ โสด และกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจัง หัวใจของอรุณีเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง ชายคนนี้ดูดีเกินจริง แต่ข้อความของเขาสุภาพและให้เกียรติ เธอสูดลมหายใจลึกๆแล้วพิมพ์ตอบกลับ สวัสดีค่ะคุณวิน อรุณีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ วินาทีนั้นอรุณีไม่รู้เลยว่าเธอกำลังก้าวเท้าเข้าสู่โลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวานชื่น และอันตรายที่เธอคาดไม่ถึง บทสนทนาระหว่างอรุณีและวินดำเนินไปราวสายน้ำที่ไหลเชี่ยว แต่นุ่มนวลและชุ่มชื่นหัวใจ วินแตกต่างจากผู้ชายทุกคนที่เธอเคยรู้จัก เขาฉลาดมีอารมณ์ขัน และที่สำคัญที่สุดคือเขาเข้าใจเธออย่างน่าอัศจรรย์ เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรปลอบโยน เมื่อไรคนให้กำลังใจ เขาสนใจเรื่องธุรกิจของเธอ ถามไถ่ด้วยความชื่นชมอย่างจริงใจ และรับฟังเรื่องราวความเหงาของเธอด้วยความเห็นอกเห็นใจ ชีวิตวิศวกรกลางทะเลมันโดดเดี่ยวมากครับ คุณอรุณี การได้คุยกับคุณเหมือนเจอโอเอซิสเลย ผมทึ่งในความสามารถของคุณจริง ๆ คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งและน่าทึ่งมาก คุณรู้ไหม ผมรอข้อความจากคุณทั้งวันเลยนะ ข้อความเหล่านี้คือ love bombing ชั้นดีที่คอยซึมลึกเข้าสู่หัวใจที่แห้งแล้งของอรุณี วินเล่าเรื่องชีวิตของเขาให้ฟัง เขาเกิดที่อเมริกา พ่อเป็นทหาร แม่เป็นคนไทย แต่ทั้งสองเสียชีวิตไปหมดแล้ว เขาเติบโตมาอย่างโดดเดี่ยว ทำงานหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ความฝันของเขาคือการกลับมาสร้างบ้านที่เมืองไทย ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบ เคียงข้างใครสักคนเขาส่งเพลงรักหวานบลานมาให้เธอฟังทุกคืน เล่าเรื่องดาวบนท้องฟ้าทะเลทรายที่เขาบอกว่าสวยสู้ดวงตาของเธอ ไม่ได้ไม่นานนัก พวกเขาก็เริ่มโทรศัพท์คุยกัน เสียงทุ้มนุ่มของวินมีเซนอย่างเหลือร้าย เขามีเรื่องเล่ามากมาย และมักจะทำให้เธอหัวเราะได้เสมอเสมอทุกครั้งที่อรุณีขอเปิดกล้อง เขาก็มักจะอ้างเรื่องสัญญาณที่ไม่เสถียรบนแท่นขุดเจาะเสมอ ผมอยากเห็นหน้าคุณใจจะขาด แต่สัญญาณมันแย่จริง ๆ ครับ ไว้ผมกลับไปบนฝั่งเมื่อไหร่ เราวิดีโอคอลกันทั้งวันเลยนะอรุณี เชื่อสนิทใจความปรารถนาที่จะได้พบเขาตัวเป็นเจน มีมากเกินกว่าจะเอะใจสงสัย โลกของเธอกลายเป็นสีชมพู เธอเริ่มใส่ใจกับการแต่งตัวมากขึ้นฮัมเพลงเบา ระหว่างทำงานพลังงานบวกแผ่ซ่านจนคนรอบข้างสัมผัสได้ บอสดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องดีๆอะไรหรือเปล่าคะ เลขาสาวแซวอย่างอารมณ์ดี อรุณีเพียงยิ้มเขินเจน ไม่ได้ตอบอะไร วินคือความลับส่วนตัวที่เธอหวงแหน สามเดือนแห่งความสุขผ่านไปอย่างรวดเร็ว พลอยลูกสาวของเธอกลับมาเมืองไทยในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน อรุณีตื่นเต้นที่จะแนะนำวิน ให้ลูกสาวรู้จักเธอมั่นใจว่าพลอยจะต้องชอบเขาเหมือนกัน แม่เจอคนดีแล้วนะพลอย เขาชื่อวิน เป็นวิศวกรหล่อนิสัยดี เข้าใจแม่มากเลย อรุณีเล่าด้วยแววตาเป็นประกายระหว่างทานอาหารเย็นมื้อแรก พลอยมองแม่ด้วยรอยยิ้ม แต่แววตาชายแววกังขาเล็กน้อย จริงเหรอคะ แม่ดีใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันได้ยังไงคะ ในแอป Soul Connect นะลูก รอยยิ้มของพลอยจางลงเล็กน้อย แอปหาคู่ แล้วเขาอยู่ไหนคะทำไมไม่มาทานข้าวกับเรา เขาทำงานอยู่ตะวันออกกลางจ้ะ แต่ใกล้จะหมดสัญญาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเมืองไทยถาวรแล้ว ตะวันออกกลาง ไกลจัง เคยเห็นหน้ากันจริง ๆ หรือยังคะ วิดีโอคอลล่ะคะ พลอยถามตรงเปง ตามประสาคนใหม่ที่คุ้นเคยกับโลกออนไลน์ รุณีชะงักไปเล็กน้อย เออ ยังเลยลูกสัญญาณที่นั่นมันไม่ค่อยดีนะ คำตอบนี้ทำให้สัญญาณเตือนภายในหัวของพลอยดังขึ้นทันที แม่คะ แม่แน่ใจเหรอคะว่าเขาเป็นคนดีจริง ๆ สมัยนี้พวก romance scam มันเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะพวกที่อ้างว่าอยู่ต่างประเทศทำงานไกลจีไม่เคยเปิดกล้องเนี่ย ตัวดีเลยนะนะ พลอยทำไมพูดจาแบบนี้ วินเขาไม่ใช่คนแบบนั้น อรุณีขึ้นเสียงเล็กน้อยรู้สึกเหมือนความสุขของเธอกำลังถูกคุกคาม แม่คุยกับเขาทุกวัน เขามีตัวตนจริง ๆ แต่แม่ไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยนะคะ พลอยเถียง หนูเป็นห่วงแม่นะ แม่ดูแลตัวเองได้ พลอยไม่ต้องห่วงหรอกตั้งใจเรียนเถอะ อรุณีตัดบท บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเย็นลงทันที คืนนั้นพลอยนอนไม่หลับ เธอเป็นห่วงแม่จับใจ เธอรู้ว่าแม่เหงาแค่ไหนหลังจากพ่อเสีย แต่การทุ่มเทความหวังให้กับคนแปลกหน้าในโลกออนไลน์ มันเสี่ยงเกินไป เธอตัดสินใจใช้ทักษะด้านไอทีที่เธอถนัด เพื่อตรวจสอบ วินคนนี้ เธอเริ่มจากการค้นหารูปโปรไฟล์ของวินด้วย Google Reverse Image Search และสิ่งที่พบก็ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ รูปนั้นเป็นรูปของนายแบบชาวบราซิล ชื่อริคาโด ซึ่งมีผลงานถ่ายแบบมากมาย และรูปนี้ก็ถูกนำไปใช้ในโปรไฟล์ปลอมนับร้อยนับพันบนโลกออนไลน์ พลอยลองค้นหาชื่อวินวิศวกรแทนคุดเจ้า แต่ก็ไม่พบข้อมูลใด ๆ ที่น่าเชื่อถือเลย พลอยอยากจะเอาหลักฐานนี้ไปให้แม่ดูทันที แต่เธอก็รู้ว่าแม่คงไม่เชื่อ และอาจจะโกรธเธอมากกว่าเดิม เธอต้องหาหลักฐานที่แน่นหนากว่านี้ และต้องทำอย่างระมัดระวัง ขณะที่พลอยกำลังสืบหาความจริงอย่างเงียบๆวิน วิน ก็เริ่มเดินเกมของเขา เขาสร้างสถานการณ์ฉุกเฉินเชิญครั้งแรกขึ้น อรุณนี้ครับ ผมมีเรื่องด่วนต้องรบกวนคุณจริง ๆ พอดีอุปกรณ์สำคัญที่ผมใช้ทำงานมันเสียกระทันหัน พลอยเทียง หนูเป็นห่วงแม่นะ แม่ดูแลตัวเองได้พลอยไม่ต้องห่วงหรอก ตั้งใจเรียนเถอะ อรุณีตัดบทบรรยากาศบนโต๊ะอาหารเย็นลงทันที คืนนั้นพลอยนอนไม่หลับ เธอเป็นห่วงแม่จับใจ เธอรู้ว่าแม่เหงาแค่ไหน หลังจากพ่อเสีย แต่การทุ่มเทความหวังให้กับคนแปลกหน้าในโลกออนไลน์ มันเสี่ยงเกินไป ผมต้องรีบซ่อม ไม่งั้นจะกระทบกับโครงการใหญ่ บริษัทเบิกจ่ายช้ามาก ผมขอยืมคุณก่อนสักห้าหมื่นได้ไหมครับ ได้เงินเมื่อไหร่ ผมจะรีบคืนให้ทันที สัญญาครับ อรุณีได้รับข้อความนี้ขณะประชุม เธอรู้สึกใจคอไม่ดี แต่ความเป็นห่วงและความต้องการที่จะช่วยเหลือ คนรักก็มีมากกว่าเธอ รีบแอบโอนเงินให้เขาทันที โดยไม่รู้เลยว่า นั่นคือเหยื่อก้อนแรกที่เธอโยนให้ฉลามร้าย หลังจากนั้นไม่นานวินก็อ้างว่าต้องใช้เงินอีกสองแสนบาท เป็นค่ารักษาพยาบาล แม่บุญธรรมที่เมืองไทยเขาส่งรูปหญิงชรานอนสมมาให้ดู รุณีใจอ่อนยวบโอนเงินไปอีกครั้ง โดยไม่ถามไถ่รายละเอียดมากนัก เธอบอกตัวเองว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักที่เธอมีต่อเขาพลอยเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของแม่อรุณี เริ่มมีลับลมคมในมากขึ้น และมักจะหลบไปคุยโทรศัพท์คนเดียวบ่อยพลอยยิ่งร้อนใจ เธอเร่งการสืบค้น และไปพบเรื่องราวของลุงสมบัติ ในเว็บบอร์ด พันทิป ดอท คอม ลุงสมบัติเป็นข้าราชการบำนาญที่ถูกหมอสาวลูกครึ่ง หลอกให้โอนเงินไปเกือบล้านบาท พล็อตเรื่องเหมือนกับกรณีของแม่เธออย่างน่าขนลุก พลอยจึงติดต่อไปยังลูกสาวของลุงสมบัติ และได้ข้อมูลเชิงลึกที่ทำให้เธอหนาวสันหลัง มิจฉาชีพพวกนี้ทำงานเป็นขบวนการมีสคริปต์มีรูปแบบ และมุ่งเป้าไปที่คนที่เหงาและมีฐานะ พลอยรวบรวมข้อมูลทั้งหมดพิมพ์ออกมาเป็นปึกเตรียมจะเปิดศึกกับแม่แต่เธอก็ช้าไปก้าวหนึ่ง วิน ติดต่อมาด้วยน้ำเสียงแตกตื่นที่สุด เขาอ้างว่าเขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในการคำนวณโครงการทำให้บริษัทเสียหายถึงหนึ่งล้านบาท ลุงสมบัติเป็นข้าราชการบำนาญที่ถูกหมอสาวลูกครึ่ง หลอกให้โอนเงินไปเกือบล้านบาท พล็อตเรื่องเหมือนกับกรณีของแม่เธออย่างน่าขนลุก พลอยจึงติดต่อไปยังลูกสาวของลุงสมบัติ เขาอาจจะถูกไล่ออก ถูกฟ้องร้อง หรือแม้กระทั่งติดคุก อรุณีครับ คุณคือความหวังเดียวของผม ถ้าคุณช่วยผมครั้งนี้ ผมสัญญาว่าจะลาออกทันที บินกลับเมืองไทยไปหาคุณ เราจะแต่งงานกัน สร้างครอบครัวด้วยกันนะ ที่รัก ช่วยผมนะ หนึ่งล้านบาทเท่านั้น แลกกับชีวิตทั้งชีวิตของเรา เสียงสะอื้นปนเปมาตามสาย รุณีตัวชาดิก เงินหนึ่งล้านบาทไม่ใช่ปัญหา แต่สถานการณ์มันดูเลวร้ายและบีบคั้นเกินไป แต่คำว่าแต่งงานและชีวิตของเรา มันหอมหวานจนแทบจะต้านทานไม่ไหว เธอกำลังจะกดปุ่มยืนยันการโอนเงินบนแอปธนาคาร หยุดเดี๋ยวนี้ครับแม่ อรุณีครับ คุณคือความหวังเดียวของผม ถ้าคุณช่วยผมครั้งนี้ ผมสัญญาว่าจะลาออกทันที บินกลับเมืองไทยไปหาคุณ เราจะแต่งงานกันสร้างครอบครัวด้วยกันนะ ที่รัก ช่วยผมนะ หนึ่งล้านบาทเท่านั้นแลกกับชีวิตทั้งชีวิตของเรา เสียงสะอื้นปนเปมาตามสาย อรุณีตัวชาดิกเงินหนึ่งล้านบาทไม่ใช่ปัญหา แต่สถานการณ์มันดูเลวร้ายและบีบคั้นเกินไป แต่คำว่าแต่งงานและชีวิตของเรา มันหอมหวานจนเธอแทบจะต้านทานไม่ไหว เธอกำลังจะกดปุ่มยืนยันการโอนเงินบนแอปธนาคาร พลอยพุ่งเข้ามาในห้องนอนคว้าโทรศัพท์ไปจากมือแม่ แม่กำลังจะทำอะไรคะ พลอย เอาโทรศัพท์แม่คืนมา อรุณีตวาดลุกขึ้นจะแย่งคืน ไม่ แม่ต้องฟังหนูก่อน พลอยเปิดแท็บเล็ตในมือ โชว์หลักฐานทั้งหมดที่เธอรวบรวมมา ทั้งรูปนายแบบริคาโด กระทู้ลุงสมบัติบทสนทนาเปรียบเทียบ และกระทั่งข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับบัญชีม้าที่วินเคยให้แม่โอนเงินไป นี่คือความจริงค่ะ แม่ ไม่มีวิน ไม่มีวิศวกรมีแต่แกงต้มตุ๋นเขากำลังหลอกเงินแม่ อรุณีมองภาพเหล่านั้นสลับกับมองหน้าลูกสาวที่เต็มไปด้วยน้ำตาโลก ที่เธอสร้างขึ้นมาพังครืนลงต่อหน้าต่อตาเสียงของวินในอดีต ซ้อนทับกับเสียงของพลอยในปัจจุบัน ความจริงที่เธอพยายามหลีกหนีมาตลอดไล่ต้อนเธอ จนมุมเธอทรุดตัวลงบนเตียงร้องไห้ออกมาอย่างสุดกลั้น พลอยทิ้งแท็บเล็ตโผเข้ากอดแม่ หนูขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ แต่หนูทนเห็นแม่ถูกหลอกไม่ได้จริงๆค่ะ สองแม่ลูกกอดกันร้องไห้อยู่นาน เมื่ออรุณีสงบลงเธอมองหน้าลูกสาวด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป ความมืดบอดจากความรักจอมปลอมจางหายไป เหลือเพียงความเจ็บปวดแต่ก็แจ่มชัด เธอบอกให้พลอยเปิดลำโพงโทรศัพท์ ที่ยังคงมีสายเรียกซ้อนจากวินเข้ามาไม่หยุด เธอสูดลมหายใจลึกๆแล้วกดรับ สวัสดีค่ะวิน อรุณี คุณโอนเงินให้ผมหรือยัง ผมกำลังเดือดร้อนจริงๆนะ เสียงปลายสายรีบร้อน ก่อนจะโอนฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ริคาโดสบายดีไหมคะ อรุณีถามเสียงเรียบ ปลายสายเงียบ กริบไปหลายวินาที ก็จะมีเสียงซบเบาๆแล้วสายก็ตัดไป และไม่เคยติดต่อกลับมาอีกเลย วันรุ่งขึ้น อรุณีในสภาพที่บอบช้ำแต่แข็งกว่าเดิม เดินทางไปโบกปอด